สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเมนู noodle นะคะ noodle นะคะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก็ทำกินเองนะคะ ก็จะมีทั้งถั่วงอกนะคะ ที่เมืองนอกก็ถั่วนอกถั่วงอกถ้าเราซื้อก็ถูกเนาะ ไม่แพงนะคะ แต่ก็มีเนื้อนะคะ มีเนื้อเปื่อย แล้วก็ผักบุ้งที่เราปลูกเองนะคะ แล้วก็นี่เลยใส่พริกให้มันเผ็ดๆนะคะ เนาะเราก็สามารถทำกินเองได้นะคะ เราอยากกินอะไรแต่วัตถุดิบบางอย่างเราก็ต้องหาซื้อก็อาจจะมีแพงมั่งอะไรมั่งเนาะ ก็เราก็ไปที่ร้านจีนได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยกินนะคะ แล้วก็เราก็ทำจากน้ำมาแบบเป็นซองนะคะ จะมีแบบน้ำสำเร็จสำเร็จนะคะสำหรับทำมาก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็สามารถทำกินได้นะคะ ง่ายๆที่ร้านจีนมีนะคะ เป็นแบบผงนะคะ เป็นแบบผง แล้วก็เอามาเติมพวกรสชาติเอาเองนะคะ ว่าเราจะเอากินแบบไหนเนาะ บางคนก็จะชอบหวาน อือหือ อร่อยมากค่ะ นี่ขนาดเป็น อ่าเขาเรียกอะไร เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เออ เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นผงนะคะ ยังอร่อยขนาดนี้นะคะ เราก็เติมพวกกระเทียมลงไปเนาะ พวกกระเทียม พวกหอม พวกอะไรอย่างเงี้ย ทุบๆลงไป พวกรากผักชีอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ใครอยากกินก็มากินด้วยกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะ เนื้อเปื่อยที่เรา อือหือ เนื้อแบบนุ่มมาก เปื่อยนะคะ เนื้อ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ เนาะ เนื้อเยอะมากเลย อยู่ทางใต้ด้วยนะคะ อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ มันมันเยอะเนาะ คือไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะ ก็เลยอยากทำกินเอาเองนะคะ คือซื้อผงมาทำเองก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวยังไงไปกินก่อน แล้วก็ปรุง เขาเรียกอะไร กระเทียม กระเทียมผง แล้วก็โรยพริกไทยโรยหน้า แล้วก็พริกนะคะ เราอยากได้รสชาติแบบไหนก็เติมเอานะคะ แต่เราไม่กินหวานก็ไม่ใส่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ